แนวทางที่ทุกคนขอกันเข้ามานะคะ และก็รอคอยกันหลายเนาะ เป็นแนวทางของคุณแม่ 83 สำหรับบนนะคะ อ่ะ รอบที่แล้วนะคะ เลขวิ่งของคุณแม่ให้มา 4 กับ 8 นะคะ 80 ก็มี 82 89 นะคะ ออก 88 เนาะ ออกเบิ่ลนะคะ จับคู่ไม่ถูกแต่เลขวิ่งมานะคะ มา 4 กับ 8 นะคะ เข้าที่ 8 เนาะ ติดตามกัน FC ก็รอเลขวิ่งแม่นะคะ ชุดจับคู่มีทั้งเข้าทั้งหลุดนะคะ เลขวิ่งนี้ยังเดินดีเดินยาวนะคะ สามารถติดตามได้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ ตาม ID Line ที่ขึ้นให้หน้าจอเนาะ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ ตาม ID Line ที่ขึ้นให้หน้าจอ และก็สามารถติดตามรับชมเบิ่งชบาได้นะคะ ในช่องทางนะคะ YouTube เนาะ ภูผาชาแนล และก็ชบาพารวยนะคะ ในเพจอะชบาพารวยแฟนเพจเด้อ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ในเพจ อ่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของคุณแม่ 83 กันนะคะ จะถืกใจบ่รอบนี้คุณแม่ให้เลขติดมานำนะคะ เลขติดบนมาด้วยนะคะ แล้วก็จับคู่ให้ด้วยนะคะ แม่ 83 นะคะ วันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ 2568 นะคะ อันตัวนี้เป็นบนอย่างเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่ บนอย่างเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกับล่างเนาะ เลขวิ่งค่ะ ได้ยินเสียงเขียดบ่คุณพ่อคุณแม่ อยู่หลังของชบาเป็นทุ่งนา มีป่าข้าวนะคะ ตอนนี้ข้าวกำลังเขียวงามเลยนะคะ ก็มีเสียงกบเสียงเขียด เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกนะคะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ตกนะคะ แต่ว่าอากาศครึ้มเบิดมื้อเลยคุณพ่อคุณแม่ อ่ะ เลขวิ่งของคุณแม่เพิ่นนะคะ เลขวิ่งมาที่ 0 กับ 1 นะคะ เลขติดนะคะ เลขติด 2 3 5 นะคะ เลขติดบนของคุณแม่คือ 2 3 5 มีเลขวิ่งเลขติดให้ด้วยเนาะ เอามักบ่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ เอามักกะพิจารณาดูเนาะ บ่มักกะปล่อยผ่านเด้อ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เอามาเบิ่งจับคู่ค่ะ จับคู่ 02 นะคะ 03 05 อ่ะ ทุกอย่างไปตามสูตรของคุณแม่เพิ่นนะคะ 21 31 และก็ 51 อ่ะ เลขคุณแม่ไปบ่คือไผละแนวทางรอบนี้นะคะ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครเด้อนี่ รอบนี้ แม่เพิ่นว่าให้แม่ก็เฮ็ดไปตามสูตรของแม่นะคะ บ่เกี่ยวกับของคนอื่นนะคะ ชบาว่า โอ้ เลขแม่มาแปลก บ่คือสำนักอื่น ชบาบอกกับแม่เพิ่นนะคะ แม่เพิ่นก็ว่า แม่ก็เฮ็ดไปตามสูตรของแม่เนาะ บ่ซ้ำกับผู้อื่นนะคะ แม่ว่า เพราะว่าบางงวดมันก็ไปตรงกับเลขคนอื่นอยู่แม่ว่านะคะ แต่ว่าบางงวดมันก็บ่ตรงเนาะ แนวมันคนละสูตร แม่ก็ว่าจั่งซี้ อ่ะ ทุกคนก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ เอา มื้อนี้ก็มีมาฝากคุณพ่อคุณแม่อยู่ทั้งหมดมื้อนี้สามสำนักอยู่นะคะเนาะ เป็นเลขมาจากเมืองเลยเนาะ ขอสี่คู่สี่หาง ชบาลงให้ไปแล้ว แล้วก็แนวทางของเซียนวิศรุสำหรับล่าง แล้วก็มื้อนี้ของคุณแม่ 83 สำหรับบนนะคะ ที่อัปเดตแนวทางให้ในมื้อนี้นะคะ วันที่ 13 เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะมีสำนักไหนบ้างนะคะ แต่ว่าก็สิอัปเดตให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ ลงไปเรื่อยๆเด้อนะคะ เอา บัดนี้มาเบิ่งตัวเน้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ตัวเน้นสิถืกใจบ่นะคะ ไปตามสูตรตามแนวทางเนาะ อ่ะ แม่เพิ่นมักนะคะ 21 แล้วก็ 51 นะคะ เลขวิ่งนี่ฟัน 1 บนนะคะ เลขติดนี่มัก 2 มัก 2 กับมัก 5 เอา เลขติดมัก 2 กับมัก 5 พิจารณาดูจะถูกใจไหมนะคะ เดี๋ยวหากคุณพ่อคุณแม่รอคอยสำนักไหนกันแน่กะคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันไว้เนาะ เดี๋ยวชบาติดตามแนวทางให้นะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะ อย่าลืมกดลิงก์นะคะ ติดตามเพจให้ชบานำ ชบาลงลิงก์เพจอยู่ในใต้คอมเมนต์ คุณพ่อคุณแม่กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อ พรุ่งนี้น่าจะเป็นนะคะ ที่เขาข่าวไว้เนาะที่เพิ่นว่าจะส่งมาให้ของเซียนวิศรุสำหรับบนนะคะ เลขประมูลวงในนะคะ และก็น่าจะเป็นหลักหน่วยบนของชลบุรีนะคะ มื้ออื่นเนาะ ที่มื้อนี้ชบาได้โทรคุยกับเพิ่นนะคะ น่าจะได้พรุ่งนี้นะคะ เพิ่นว่าบ่ช่วง บ่แม่นช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงบ่ายนะคะ แต่ว่าจังใดกับมื้ออื่นนี้ได้เห็นกันแน่นอนนะคะ รอติดตามนะคะ เลขวงในเนาะประมูลวงในแล้วก็หลักหน่วยบนชลบุรี แล้วก็ของเซียนวิศรุสำหรับบนเนาะมื้อนี้เซียนวิศรุเพิ่นส่งล่างมาให้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันเด้อมักบอชอบบอนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะ เอามื้อนี้ฝากตอนกันไว้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของคุณแม่83เนาะ21กับ51ก็สวยอยู่เด้ค่ะ สวยอยู่งามอยู่นะคะฉบับก็ว่าเอา แต่ว่าหลายสำนักเพิ่นก็เด่น2บนเด้นะคะ หลายสำนักเพิ่นก็มีติด2บนอยู่นะคะบางสำนักก็บ่ติดนะคะ ก็มารอลุ้นว่ามีสำนักใดชนกันแน่นะคะวันที่15นะคะฉบับสิสรุปรวมทุกสำนักก็จะเป็นกระแสมาแรงทุกสำนักแล้วก็อาจจะสรุปกระแสหวยซองทุกสำนักมัดรวมเนาะมื้ออื่นชบาคาดว่าน่าจะได้มื้ออื่นวันที่14ชบาคาดว่าน่าจะได้ครบนะคะสำหรับหวยซองหรือว่าเลขมีที่มาเฮานะคะมื้ออื่นน่าสิได้ครบนะคะชบาก็รอลุ้นคือกันนะคะ ถ้าอย่างบ่ได้ก็ช้าสุดน่าจะเป็นวันที่15ได้มาช่วงเช้าช่วงบ่ายชบาอาจสิสรุปกระแสมาแรงชนกันทุกสำนักให้ทุกคนนะคะรอติดตามเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อสำหรับคลิปนี้ชบาขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ FC ไปก่อนกราบขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคุณแม่83มากๆนะคะ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ FC เฮาได้ตามต่อนะคะมื้ออื่นเจอกันเด้อคุณพ่อคุณแม่คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องภูผาชาแนลชบาพารวยแล้วก็เพจให้ด้วยเด้อคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ